ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสกุลสกคนจ้ามื่อี้นี้ละมนก็ขึ้นมา็ดงานบนเขาจ้าุฝนตกแหงพี่น้องเลยน้ำนี้แบบไหลลวกไหลหลวงเลยจ้าไอ้น้ำตกแต่ละสายก็โอ้มี่จังงามพี่น้องแบบมันไหลลวกไหลหลวงนะจ้ารู้จักไม่ไรละไหลลวไหลลวงเดี๋ยวนี่้ละมนนี่เบิงบรรยากาศนะจ้าเอ้นี่ละมดนก็จะเก็บไอ้บรรยากาศไอ้ช่วงช่วงช่วงไอ้พี่น้องเบิ่เนะจาว่าน้ำป่ามันมาแบบใดฝนตกแห้งจ้าพี่น้องจ้า ฝนตกแรงมาสองสามวันแล้วจ้ะน้ําก็จะมาเป็นแบบลดหน่ะจะพี่น้อง ja okay. land นน๊กน๊กก็บม่ค่อยน้ำลดแบบนี้ก็ไม่ได้หลคือเมืองไทยห้าดอกแต่ว่าหนูก็อยากใครเบิ่งนะจ้ะโอเคจะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเนาะจ้าไปติดตามกันจ้าเดี๋ยวนี้ละมุนสิเก็ตเป็นช่วงๆให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าอันนี้เป็นสายแรกนะจ้ะไหลล้วนไหลหลวงพี่น้องไหลหลากค่ะมาจากบนเขาเลยจ้ะเฮ้ยเห็นฝนตกพี่น้องเอเฮ้ย สวยงามมากสีแดงอารามอาการตานาะพี่น้องเนาะงามนะโอเคพี่น้องแถวนี้บ่เคยเห็นน้ำไหลบ่เคยเห็นน้ำผ่านจากักปีพี่น้องจ้าปีนี่มันขึ้นมาไหลหลากอยางที่เราจะนี่คิดว่าน้ำป่าได้นี่น้ำป่ามาฝนตกเปียกแล้วพี่น้องอเลยเปียกึ้นแล้วเปียกึ้นแล้ว <laughs> นี่จ้ะ ว่าน้ำป่ามันไหลหลากมาจากเขาแต่พี่น้องจากฝนมันตกแห้งกับไม่เคยเห็นน้ำมันไหลอย่างเชี่ยเคื้พี่น้องมาอยู่โอเว่ป,ปีสิบปีน้ำป่าไหลหลากจ้าวันนี้ฝนตกแรงจะไล่ตายเด้อจพี่น้องจ้าฝนมันตกนี่ละมนะ่นบดรกลงหบมมา น้ำปลาไรรัรกจ้าไหลไปนี้ละม้วนเเคยเห็นน้ามันข้างทางหลายแบบนี้ก็คืออยู่นอร์เวย์ที่ปีเพิ่งที่เคยเห็นันจากน้องจา,นะานาน,น้ำป่าน้ำเผาได้เนี่ยน้ำปลาไรรากจ้า น้ำป่าไหลหลากปกติน้ำตกตรง้องจะไหลไม่แรงนะคะนี่จะเป็นอีกฝากหนึ่งฝั่งหนึ่งของน้ำตกอที่สุดน้องจ๋าจากน้ำตกมัไปตรงน้ำตกที่นี่นละมันไปตกป่าจากน้องจ๋ามันก็จะตกลงไปตรงที่ละมดนที่ละมดนไปตกป่าเนาะได้ คลิปนี้นิลโมนขอฝากไว้ท่านี้ก่อนเด้อจ้พี่น้องจา้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไคร์นิลมนบลสูทชนเนลจ้พี่น้องจา๋าขอขอบพระคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ